ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า NETA V คันนี้นะครับที่ใส่ชุดช่วงล่าง Profender ไปนะครับวันนี้มาเพิ่มเติมนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับลูกค้าคันนี้มีโจทย์อยู่ว่าฝาท้ายเปิดยากเหลือเกินอยากให้เปิดฝาท้ายได้ง่ายนะครับวันนี้เราก็เลยติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าไปนะครับเดี๋ยวดูนะวิธีการทำงานนะดับแรกก่อนเลยที่ตัวรถเองสามารถเปิดขึ้นได้กดเพียงสามารถกดตึ้ม ฝาท้ายเปิดขึ้นอัตโนมัตินะฮะส่วนด้านในนะฮะก็จะมีปุ่มกดมาให้เลยนะครับ กดปิดก็ปิดให้อัตโนมัติเช่นกันนะครับนั่นหมายความว่าจะเปิดตรงนี้หรือปิดตรงนี้ทำได้หมดนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอ ร้านเราต้องครบ step kick sensor เท้านะครับนี่ครับก็ทำงานโดยการพอเตะปุ๊บก็เปิดขึ้นมาอัตโนมัติเช่นกันนะฮะนี่คือทำงานของ kick sensor นะฮะ kick sensor เนี่ยสามารถทำได้ทั้งเปิดและปิดนะฮะ ปิดก็เตะอีกทีนึงก็คือปิดอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับที่รีโมทเดิมรถนะฮะก็ยังสามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะฮะ ก็เราสามารถกดแช่ไว้นะครับ ก็ฝาท้ายเดิมก็จะเปิดให้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ที่รีโมทรถเดิมที่ให้มาจากโรงงานได้เลยนะครับโดยที่ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะฮะตัวนี้ยังมีระบบ safety นะครับในกรณีปิดแล้วมีสิ่งกีดขวางขวาง นั่นหมายความว่า ฝาท้ายก็จะไม่ปิดให้เรานะฮะนี่ครับเดี๋ยวผมจำลองการปิดดู นะครับหยุดปุ๊บตัดให้อัตโนมัตินะฮะอันนี้ full option จริงๆนะครับนี่ นอกจากนั้นตัวนี้ยังเป็นโช้คให้เป็นอัตโนมัติได้เลยนะครับคือโช้คในกรณีที่เรามือกดเนี่ยก็ยังเป็นโช้คได้ธรรมดาได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ นอกจากนั้นนะครับด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็จะมีปุ่มเปิดปิดให้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับมีปุ่มเปิดปิดให้เช่นเดียวกันนะครับด้านหน้านะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ มีรถไฟฟ้านะครับสนใจชุดช่วงล่างนะครับของ Profender นะครับร้านเรามีพร้อมจบครบจำหน่ายทุกรุ่นนะฮะฝาท้ายไฟฟ้านะฮะก็มีครบทุกรุ่นเหมือนกันนะฮะไงสนใจติดต่อเข้ามาตามนี้ครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ
I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns. I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns.